สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH POR Channel กันอีกแล้วนะครับทุกคน ต้องบอกว่าตอนนี้น้องลิซ่าของเรานั้นออกมาเคลื่อนไหวเป็นจำนวนมากเลยนะจ๊ะ แถมยังออกมาทักทายแฟนๆด้วยตัวเองใน bubble ซึ่งแอดจะเอามาฝากในคลิปนี้กันทั้งหมดอย่างแน่นอนเลยละจ้าเสียดายที่น้องลิซ่ายังไม่ได้ไลฟ์ในเอ่อ bubble นะทุกคน ถ้าไลฟ์เมื่อไหร่แอดก็จะพยายามตื่นมาให้ทันนะจ๊ะ เพราะน้องลิซ่าชอบมาตอนเช้าๆทุกคนอ่ะเรามาเริ่มจากเรื่องแรกกันเลยดีกว่าที่น้องลิซ่าของเรานั้นทักแฟนๆใน bubble เลยก็แล้วกันนะจ๊ะ โดยมีโพสต์หนึ่งมาสรุปให้ด้วยนะจ๊ะ แอดก็จะขอหยิบยกโพสต์นี้เนี่ยมาบอกให้เลยละกันเพราะแอดไม่สามารถถ่ายหน้าจอได้จ้า เขาบอกว่าอาหารมื้อเช้ามื้อแรกของน้องลิซ่าของเราในไทยคือข้าวเหนียวไก่ทอดและปาท่องโก๋ Soft Thailand นะจ๊ะต้องมา โดยมีการถามแฟนชาวไทยว่า วันนี้มีใครมาหาหนูบ้างคะน้องลิซ่าของเราก็ทักทายใน bubble ด้วยว่าสวัสดีตอนเช้าจากประเทศไทยนะ แฟนๆถึงสภาพอากาศยังคงร้อนเหมือนเดิม ขอบคุณนะสิงคโปร์สนุกมากอะไรก็ว่าไป แล้วก็ตอบแฟนๆที่ฉลองครบรอบ ห้าสิบ วันในแอปพลิเคชันนี้นะจ๊ะโดยบอกว่าจะมาบ่อยๆนะ แล้วมีการถามแฟนๆต่อว่าทำไมยังไม่กินข้าวแล้วบอกให้กินข้าวให้ดีๆ อะไรอย่างนี้ บอกแฟนๆที่กำลังจะไปเรียนว่าสู้ๆ วันนี้มีใครมาหาหนูบ้างล่ะอะไรก็ว่าไปจริงๆมีคนตอบว่าหนูจ้าอะไรเงี้ยแล้วน้องลิซ่าก็ออกมาเย่ด้วยนะ แต่ทางแอปพลิเคชันไม่ให้แคปหน้าจอนะจ๊ะ จริงๆถ่ายมาให้ดูก็ได้แต่ไม่เป็นไรนะอันเป็นประโยคสองสามประโยคเนาะไม่เป็นไรเนาะอ่ะแล้วก็จะมีรูปในส่วนของไก่ย่างข้าวเหนียว มีรูปแบบสังขยาปาท่องโก๋นู่นนี่นั่น oh my gosh มาไทยจริงไหมจกตาจ้า มาถึงก็รีบเอาใจแฟนๆชาวไทยแล้วก็พูดถึงแฟนๆสิงคโปร์กันด้วย ซึ่งก็ต้องมีอีก moment หนึ่งที่แอดต้องบอกว่าประทับใจมากๆเกี่ยวกับซอฟต์พาวเวอร์ที่น้องลิซ่าของเราเนี่ยไปโอ้โหถึงที่นู่นเนอะแล้วก็ไปเต้นปูนิบอีปีไปนู่นนี่นั่นเดี๋ยวมาพูดถึงปูนิบอีปีกันก่อนละกันเพราะก็เป็นหนึ่งในแฟนคลับของน้องลิซ่าของเรา โดยเจ้าของเพลงจ้าคุณจันจันทพรนะเขาก็ออกมาร้องไห้ในไลฟ์ของเขาส่วนตัวเลย แล้วก็ทางอมรินทร์ไทยแลนด์ทีวีเนี่ยเขาก็มีการมานำคลิปมาแชร์เนาะแล้วก็โอ้โหแอดเห็นแล้วแอดก็รู้สึกว่าเข้าใจเลยอะถ้าเราเป็นเจ้าของเพลงแล้วน้องลิซ่าเต้นเพลงเนี้ยถึงสองครั้งครั้งแรกเนี่ยก็ทำให้เขาดังขึ้นไปอีกรอบนึงแล้วใช่ไหมรอบนี้ก็ดังขึ้นไปอีกรอบอีกรอบนึงอะทุกคน
เปิดมาเห็นคลิป ที่พี่ลิซ่าเอาไปเอาไปเพลงปุ่นอีปีไปเต้น ร้องไห้เลยคือ เราก็เป็นคนคนหนึ่งที่แบบเป็นแฟนคลับ พี่ลิซ่านะคะขออนุญาตที่พูดไม่รู้เรื่องคือแบบดีใจมากๆขอบคุณไปทางพี่ลิซ่านะคะที่เอาเพลงปูนิบอิปิ ไปเต้นอีกแล้วนะคะมันทำให้ชีวิตเราแบบ มีคนรู้จักเพิ่มขึ้นจริงๆแล้วก็ทำให้เพลงมีคนรู้จักเพิ่มขึ้นด้วย
ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่น่ารักมากๆ เป็นอะไรที่ธรรมชาติด้วยน้องก็คือแบบ support โดยที่ไม่ได้หวังผลประโยชน์อะไร แต่ผลประโยชน์นั้นไปอยู่กับที่เจ้าของเพลงหลายรอบแล้วไม่ว่าจะเป็น Disney Roger หรือจะเป็นคนอื่นๆที่น้องลิซ่าเนี่ยหยิบยกเพลงมาเต้นใน Lily Film อื่นๆ ก็ตามทีนะจ๊ะ รอบนี้ก็เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งที่แอนรู้สึกประทับใจมากๆที่เจ้าของเพลงเขาก็คงซาบซึ้งไม่ต่างจาก Lilies ทุกคนนะจ๊ะที่ก็เข้าใจเขาเหมือนกันนั่นเองเด้อส่วนอีก moment หนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือ Fanboy ตัวยงคนนี้นะจ๊ะที่จริงๆแล้วแอดก็อัพคลิปเขาไปแล้วนะแต่ว่าเขามาอัพคลิปเสริมอีกมีจังหวะที่เขาเนี่ยพูดภาษาไทยเพราะเขาไปเรียนภาษาไทยมาตรงนี้แอดคิดว่าคงไม่ต้องพูดเยอะให้ไปดูวิดีโอกันเองดีกว่าว่าเขาเนี่ยทำให้น้องลิซ่าของเราตกใจขนาดไหนเรียกว่าเจ้าของภาษาจ้าเอ้ยน่ารักมาก
Any last word for our dear Lisa?
เพราะผมชอบพี่ลิซ่ามากๆผมผมมีตั้งใจเรียนภาษาไทยอยู่ ค่ะลิซ่ามากๆผมผมมีตั้งใจเรียนภาษาไทยอยู่ ค่ะค่ะ
Translation?
Because of Lisa, I'm learning Thai really hard right now.
I thought you were Thai. We thought you were Thai.
Like, I mean, your pronounce
ไม่ใช่ผมมาจากมาเลย
มาจากมาเลยเหรอคะแต่ภาษาสำเนียงดีมากค่ะ
ใช่ จริงว่าจริงว่าครับขอบคุณ
เออเป็นไงดูไปก็อึ้งไปนะแอดก็เฮ้ยเขาเรียนจนเขาพูดแบบตอบไปตอบมาได้แบบธรรมชาติขนาดนี้แสดงว่าต้องรักมากขนาดไหนถึงแบบสามารถพูดคุยจนเหมือนเป็นเรื่องของภาษาโต้โต้ไปตอบมาอะไรเงี้ยคือน่ารักจริงทุกคนปรบมือเอ้ยปลื้มใจแทนน้องลิซ่านะเป็นแอดก็คงแบบอุ้ยฉันภูมิใจซอฟต์พาวเวอร์ฉันใช้ได้ผลอะไรอย่างงี้ใช่ปะ <laughs> แต่ไม่ได้ผลได้ยังไงเพราะว่าตอนนี้ก็มีชาวต่างชาติเนี่ยยังคงเดินทางมาตามรอย เอ็ม วี Rockstar ที่เยาวราชของน้องลิซ่ากันไม่หยุดไม่หย่อนนะจ๊ะล่าสุดก็มีการถ่ายรูปขึ้นมาแล้วก็แบบภูมิใจในตัวน้องมากๆอะไรก็ว่าไปนั่นเองนะจ๊ะซึ่งพอพูดถึง Rockstar แล้วก็ต้องบอกว่าในเว็บไซต์ของน้องลิซ่าก็คือเว็บไซต์ Official Round ตอนนี้ก็มีการนับถอยหลังที่ตื่นเต้นมากๆก็คือน้องลิซ่าจะมีเพลงใหม่แล้วแล้วเหมือนจะมีการแบบว่าสปง spoil อะไรใน Official Round ด้วยมีคำว่า Alter Ego ต่างๆที่เราเคยเห็น hint ตรงนี้ไปบ้างแล้วก็ spot ตัวใหม่ที่เปิดช่วงต้น fan meet up เห็นไหมที่สิงคโปร์ตอนนี้ก็มีการอัพแบบ เอช ดี มาให้พวกเราได้รู้กันแล้วนะจ๊ะซึ่งตอนนี้เราก็ต้องมานั่งเดากันแล้วว่าเฮ้ยเพลงเนี้ย จะมีความอะไรยังไงคือดูแล้วก็มีความเซ็กซี่มีความ เอ ไอ มีความแบบอนาคตอนาคตล้ำยุคล้ำยุคอะไรอย่างเงี้ยเอออาจจะเป็นเพลงแนวบูหรือเปล่าหรือถ้าเกิดว่าเซอร์ไพรส์กว่านั้นอาจจะเป็นคนละโทนที่เราเห็นไปเลยก็ได้หรือจะเป็นเพลงประกอบเอ่อซีรีส์ The White Lotus หรือเปล่าอ่ะใครจะไปรู้ใช่ไหมที่น้องลิซ่าของเราก็บอกว่าจะมีเซอร์ไพรส์ให้ในประเทศไทยอาจจะได้ฟังก่อนใครหรือเปล่าเพราะน้องบอกอัลบั้มเสร็จแล้วอะแกใช่ไหมโดยเพลงถ้านับถอยหลังดีๆเนี่ยก็จะปล่อยประมาณวันที่สิบเก้าที่เขากะกันไว้นะก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าจะสิบเก้าปล่อย teaser หรือว่ายังไงเพราะว่าเคยมีคนกะไว้ว่าวันที่ยี่สิบเอ็ดจะเป็น เอ็ม วี ใช่ไหมก็ค่อนข้างตรงอยู่นะทุกคนอ่ะไม่แน่เหมือนกันเนาะก็ต้องมานั่งรอดูกันนั่นเองนะจ๊ะส่วนอีกเรื่องนึงที่แอดไม่พูดถึงไม่ได้เช่นกันก็คือน้องลิซ่าของเรามาอัพภาพใน ไอ จี เมื่อคืนนี้ทุกคนได้เข้าไปดูหรือยังไปกงเรากดไลค์กันนิดนึงนะจ๊ะอัพตั้งเป็นสิบสามภาพเลยนะถ้าจำไม่ผิดนะเวลาน้องไม่อัพภาพก็ไม่อัพไม่อัพเวลาอัพทีนึงก็อัพเป็นปืนกลเลยนะจ๊ะไปกดไลค์ engagement engage ใจกันใน ไอ จี เยอะๆกันด้วยนะอ่ะก็สำหรับคลิปนี้มาฝากกันประมาณนี้แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีจ้าจุบูจุบู
应该把 T 恤拿出来的。
拿出来的。